สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนึงนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยดีวิถีไทยนะครับศึกจิตเมืองนนท์ขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคม 2565 นะครับเวลา 11:45 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยดีวิถีไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเลทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับศึกมวยดีวิถีไทยบวกจิตเมืองนนท์นะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคม 2565 นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือสิงห์จิตเมืองนนท์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสั่งลบมวยหูสายเขมรนะครับพิกัด 115 ปอนด์คู่ที่2นะครับฝ่ายแดงพริกไทยดำสิทธิ์ป่าโอนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรวีโวคิกขับมวยไทยพิกัด 135 ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่3นะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือบารมีซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดสยามสจวิชิต8ริ้วพิกัด 132 ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือจรวดศึกเกียรตินาวีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์พิกัด 139 ปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับและเพื่อเป็นการป้องกันการถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับและป้องกันการค้นหาคลิปวิดีโอไม่เจอนะครับแนะนำแฟนมวยนะครับให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็นแล้วก็จะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอของมุมสังเวียนเลยนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ มวยพักยกราคาตรงจากเวทีกดติดง่ายออกตัวได้ 100% นะครับต้องแอดมวยดังนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ @muaydung ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ @muaydung และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับรับโบนัสสูงสุด 100% เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังครับ สำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับกำลังมองหามวยหูอยู่นะครับผมขอแนะนำนะครับมวยหูเล่จัดสีนะครับโทรศัพท์หรือว่าแอดไลน์ไปที่ 0884946035 ครับสู้ได้แน่นอนครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยดีวิถีไทยนะครับศึกจิตเมืองนนท์ขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคม 2565 นะครับเวลา 11:45 น.โดยประมาณนะครับทำการแข่งขันณเวทีอตก3จังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดผ่านช่อง PPTV HD ช่อง 36 มาให้แฟนมวยได้รับชมกันทางบ้านด้วยนะครับมาเริ่มที่คู่ที่1เลยนะครับคู่ที่1ฝ่ายแดงก็คือสิงห์จิตเมืองนนท์นะครับหรือว่ากอบางบัวทองส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสั่งรบ มวยหูสายเขมรนะครับหรือว่าทอไกรเนตรหรือว่าลูกพิชิตนะครับหรือว่าหนองรักกุ้งเผาพิกัด115 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับสิ่งนี้ก็เป็นนักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์วัย 20 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรีนะครับโดยมีทางด้านคุณสุกิจเว้นแก้วแล้วก็ซอเอสุนที่โลหะพืชนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับสิ่งนี้เป็นมือขวานะครับครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมขวางหน้าดันแทงหมัดศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายบูสู้ดุดันฟอร์มสดสภาพหน้าเสื้อนะครับฟอร์มสดร่างกายดีแล้วก็หน้าเสือบรรยากาศไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นมวยอยู่ในสายในเครือข่ายของทีมงานคนจัดทำนิดทำหน่อยดูว่าราคาไหลเร็วนะครับโดยที่3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงสิงห์ก็มีชนะคะแนนเพชรสองแสงออัจฉริยะที่อตก3หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนสายโคราชศิริลักษณ์มวยไทยที่อตก3ล่าสุดนี้โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนเดชชวลิตสิทธพยานะครับพิกัด สิทธพยานะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงสิงห์นี่ก็ชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับฟอร์มสดร่างกายดีเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสั่งรบนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับวัย 18 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยมิสกวันนะครับโดยมีทางด้านหมวดนินันหลงชินนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับสั่งรบนี่ก็เป็นมวยขวาเช่นเดียวกันนะครับครบเครื่องเปิดเกมเตะขาเตะขวาต่อยขวาคล้องรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงหมัดศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับต้นนี้ถือว่าประเภทอาวุธหนักแรงอันตรายนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้เหมือนกันนะครับ3ฟอร์มหลังครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสั่งรบก็มีชนะน็อกยก2เพชรดำสปะภัยยิมนะครับที่จังหวัดสุรินทร์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนประชารัฐ10ปากพนังที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยล่าสุดนี้ก็ชนะน็อกยก2เพชรศิลาตำนานมวยไทยที่อตก3 3ฟอร์มหลังนี่ชนะไป2แล้วก็สะดุดแพ้1ไฟนะครับ2ไฟที่ชนะเป็นการน็อกเอาท์ทั้ง2ไฟเลยนะครับนั่นหมายความว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ต้นๆนี่ประเภทอาวุธหนักแรงอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับ แต่ถ้าผ่าน3ยกไปแล้วไม่หลับไม่หล่นนะครับดูว่าอาวุธหลากหลายอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับสิงห์จิตเมืองนนท์ดูว่าอาวุธหลากหลายกว่านะครับผ่าน3ยกไม่หลับไม่หล่นแล้วก็ที่สำคัญนะครับดูว่าหน้าเสือบรรยากาศดูดีกว่าด้วยนะครับเพราะว่าเป็นมวยแถบสายทีมงานคนจัดนะครับทำนิดทำหน่อยบรรยากาศดูได้เปรียบนะครับคู่ขี้สูสีไม่เสียเปรียบแน่นอนนะครับคู่นี้เปรียบเทียบไปแล้วก็เลยชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสิงห์จิตเมืองนนท์นะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนสั่งรบ มวยหูสายเขมรไปได้แบบสนุกเลยนะครับ คู่เปิดหัวนะครับมวยดีวิถีไทยนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสิงห์จิตเมืองนนท์ครับ มาถึงคู่ที่2นะครับคู่ที่2ฝ่ายแดงก็คือพริกไทยดำสิทธิ์ป่าโอนะครับหรือว่าสิทธิ์เบญจมะส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรวีโวคิกขับมวยไทยนะครับหรือว่าพญาเสือดำสอนายเดชพิกัด135ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงพริกไทยดำนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสระแก้วนะครับวัย 18 ปีฟิตซ้อมอยู่ที่ BCK ยิมสสต้อย8ริ้วนะครับมีคุณกิตติพัฒน์ขัตติยะเตชะตระกูลนะครับเป็นหัวหน้าคณะภูดลสิทธิ์ปาโอนะครับทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องอาวุธหนักแรงเลยนะครับเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงอาวุธหนักแรงต้นๆนี่ถือว่าอันตรายนะครับ3ฟอร์มหลังนี่สดจากคู่ชนะรวดทั้ง3ไฟแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ทั้งสิ้นเลยนะครับดูว่าต้นๆนี่อันตรายมากๆเลยนะครับ 3 ฟอร์มหลังครับของทางด้านฝ่ายแดงพริกไทยดำก็มีชนะน็อกยก3เขี้ยวเสน่ห์สิทธิ์ป่าโซสิทธิ์ป่าโชนะครับที่ฉะเชิงเทราหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยก4ทรงปืนกอสายล่านะครับที่อตก3ล่าสุดนี้ชนะน็อกยก3นะครับแสนเฮงสิทธิ์1อุบลที่อตก3 3ฟอร์มหลังนี้ชนะรวดทั้ง3ไฟแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ทั้งสิ้นนะครับต้นๆนี้ถือว่าอันตรายมากเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงพริกไทยดำส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรวีโวนี่เป็นนักชกจากจังหวัดกำแพงแสนนะครับวัย 28 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ คิกขับมวยไทยนะครับโดยที่เพชรวีโวนี่เป็นครูสอนมวยไทยอยู่ที่ยิมคิกขับมวยไทยนะครับก็เลยฟิตซ้อมอยู่ที่นี่นะครับโดยมีทางด้านคุณสุทธาทิพย์สันตินาคนะครับเป็นผู้จัดการนะครับเพชรวีโวนี่เป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับเก๋ากระดูกดีชกมานานเลยนะครับ3ฟอร์มหลังครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรวีโวมีชนะน็อกยก3แมกนัมโตโยต้าระยองที่อตก3หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเพชรสีคิ้วสิทธิ์คุณมาที่อตก3ล่าสุดนี้สะดุดแพ้น็อกยก2ให้กับบารมีซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับที่อตก3 3ฟอร์มหลังนี่ชนะไป2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟนะครับฟอร์มนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับแต่ถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี่เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับพริกไทยดำดูว่าฟอร์มจะสดกว่านะครับสภาพร่างกายก็ดูได้เปรียบนะครับฟอร์มสดกว่าแต่ว่ากระดูกดีเก๋าแล้วก็อาวุธหลากหลายนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรวีโวคิกขับมวยไทยนะครับต้นๆนี่ประเภทหนักแรงลุ้นนับลุ้นน็อกอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับพริกไทยดำนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับประเภทหนักแรงต้นๆอันตรายนะครับแต่ถ้าผ่าน3ยกไปแล้วดูความหลากหลายอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรวีโวคิกขับมวยไทยดูว่าอาวุธหลากหลายกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญกระดูกดีเก๋าชกมานานชื่อมวยมาก่อนนะครับวันนี้ก็น่าจะช่วยได้เยอะนะครับไม่ผ่าน3ยกไม่หลับไม่หล่นไปก่อนนะครับไปดูหลากหลายกว่ากระดูกมวยดูดีกว่าน่าจะช่วยได้เยอะนะครับสุดท้ายก็น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านพริกไทยดำสิทธิ์ปาโอไปได้แบบสนุกนะครับคู่ที่2นะครับศึกมวยดีวิถีไทยนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรวีโวคิกขับมวยไทยครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือบารมีสุจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับหรือว่าเพชรสำเร็จอบตหนองยางทอยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดสยามสจวิชิต8ริ้วนะครับหรือว่ามิสกวันนะครับพิกัด132 ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงบารมีนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์วัย 21 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่สุจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับมีทางด้านคุณสุนทรเพชรเลื่อนนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับประเภทฝีมือครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดเจาะยางรุนแรงนะครับหมัดหนักศอกแรงอาวุธหนักแรงต้นๆนี้ก็ถือว่าเป็นอาวุธเป็นนักมวยที่มีอาวุธอันตรายเหมือนกันอีกหนึ่งคนนะครับโดยที่3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงบารมีนะครับมีแพ้น็อกยก4เมืองซับนายกวิทย์ทุ่งสงนะครับที่อตก3หลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยก1เดือนจิตเมืองนนท์ที่อตก3ล่าสุดนี้ชนะน็อกยก2เพชรวีโวคิกขับมวยไทยที่เวทีอตก3นะครับ3ฟอร์มหลังนี่ไม่เคยครบ5ยกเลยนะครับไม่โดนคู่ต่อสู้น็อกก็ชนะน็อกคู่ต่อสู้นะครับ3ฟอร์มหลังนี่แพ้น็อก1ไฟแล้วก็ชนะน็อกอีก2ไฟนะครับก็ถือว่าเป็นอาวุธประเภทหนักแรงต้นๆอันตรายอีก1คนเลยนะครับสำหรับทางด้านฝ่ายแดงบารมี ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดสยามนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเดิมทีเกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้ ย้ายรกรากถิ่นฐานมาอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ BCK ยิมสสต้อย8ริ้วนะครับมีคุณกฤษไก่กลางนะครับเป็นหัวหน้าคณะมีสจวิชิตอ่องละออนะครับเป็นผู้จัดการนะครับของทางยอดสยามยอดสยามนี่เป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายหนักแรงขวางหน้าดันแทงไล่แขนปั๊มตีเหนียวแน่นเก๋ากระดูกดีนะครับชกมานานนะครับแต่ว่าก็หยุดหายจากเวทีเมืองกรุงไปพักใหญ่ๆเหมือนกันนะครับก็ดูว่าสภาพร่างกายดูว่าน่าจะเป็นรองนะครับเพราะว่าเคลื่อนไหวร่างกายไม่เป็นประจำไม่ต่อเนื่องนะครับดูว่าสภาพร่างกายเป็นรองแต่ว่าเรื่องกระดูกมวยดูดีกว่าแน่นอนนะครับโดยที่3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินยอดสยามมีชนะคะแนนมรุตยูดำลูกสวนนะครับที่บูอารีนานะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนสิงห์หนุ่มวอลมวยไทยจอมบึงที่บูอารีนานะครับแล้วก็หายไปเลยนะครับหายไป1ปีเต็มๆนะครับกลับมาไฟต์ล่าสุดนะครับในรอบ1ปีนะครับก็ชนะคะแนนวันสงกรานต์กอพันกุดที่อตก3นะครับวันนั้นได้นับ8ในยกที่2ก่อนนะครับก็เลยทำให้ชกสบายๆนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับก็มีชนะรวดทั้ง3ไฟต์เลยนะครับแต่ดูว่าชกไม่ค่อยต่อเนื่องไม่สม่ำเสมอนะครับไฟต์ล่าสุดก็ได้กลับมาหายใจไว้แล้ว1ไฟต์ในรอบ1ปีนะครับในรอบ1ปีเลยนะครับแต่ว่าก็ชนะคะแนนคู่ต่อสู้ไปนะครับได้นับไปก่อนก็เลยทำให้ชกสบายๆนะครับ วันนี้นะครับเปรียบเทียบกันที่เรื่องสภาพร่างกายนะครับดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับบารมีดูว่าสภาพร่างกายดูดีกว่านะครับเคลื่อนไหวเป็นประจำสม่ำเสมอต่อเนื่องมากกว่านะครับสภาพร่างกายดูดีกว่าการยืนระยะมั่นคงกว่าแน่นอนนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินยอดสยามนี่เป็นประเภทจังหวะฝีมือซ้ายจัดจ้านนะครับแล้วก็ชื่อมวยมาก่อนนะครับเก๋ากระดูกดีชกมานานแต่เรื่องสภาพร่างกายดูแล้วเป็นรองนะครับการยืนระยะท้ายๆน่าจะเป็นรองนะครับจากนั้นเปรียบเทียบไปแล้วนะครับคู่นี้ก็เลยมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับบารมีซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับกระดูกมวยเป็นรองชื่อมวยเป็นรองก็จริงนะครับแต่ว่าเรื่องสภาพร่างกายดูได้เปรียบแน่นอนนะครับเคลื่อนไหวเป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับการยืนระยะน่าจะมั่นคงกว่าสุดท้ายก็น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างยอดสยามสจวิชิตเมืองแปดริ้วไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่3นะครับรองคู่เอกมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับบารมีซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ มวยพักยกราคาตรงจากเวทีกดติดง่ายออกตัวได้100%นะครับต้องแอดมวยดังนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ @muaydung ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ @muaydung และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับรับโบนัสสูงสุด 100% เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังครับ มาต่อกันที่คู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกของรายการนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือจรวดศึกเกียรตินาวีนะครับหรือว่าสิทธิ์คุณมะหรือว่ากอกัมปนาทนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์นะครับหรือว่าหมวดวิทิตเชียงใหม่หรือว่าวอสุริยนต์นะครับพิกัดก็คือ139ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับจรวดศึกนี้ก็เป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับวัย 22 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรตินาวีนะครับโดยมีนาวาเอกชรัมภากรครับกรมภากรเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับจรวดศึกที่เป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมขวางค้ำแทงเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีมาศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดง จรวดศึกก็มีแพ้ตักศิลาสันติมวยไทยนะครับที่อตก3หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์ที่อตก3ล่าสุดนี้ก็ยังโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องอีกนัดนะครับชนะคะแนนไผ่แดงแปะสาย4ที่เวทีอตก3นะครับ3ฟอร์มหลังนี่แพ้1แล้วก็ชนะไป2ไฟต์เลยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับธงสยามนี่ก็เป็นนักชกจากกรุงเทพมหานครนะครับวัย 20 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับโดยมีทางด้านเสี่ยเบนเกียรติทรงฤทธิ์เกียรติพิรุณแทนทรัพย์นะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมธงสยามนี่ก็เป็นมวยซ้ายเช่นเดียวกันนะครับเรียกว่าซ้ายชนซ้ายด้วยกันนะครับวันนี้ธงสยามนี่เป็นประเภทจังหวะฝีมือนะครับสูงยาวเข่าแหลมดักเตะดักแทงไล่แขนขวางหน้าค้ำแทงดันแทงแรงศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายเลยนะครับ3ฟอร์มหลังครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินธงสยามก็มีชนะคะแนนตักศิลา สันติมวยไทยนะครับที่อตก3หลังจากนั้นก็เสมอยอดขุนทัพจิตสารยาที่อตก3ล่าสุดนี้ก็เสมออีกหนึ่งไฟต์นะครับโดยเสมอกับเอ็กซ์ตร้าลองสมัครอบจ.อุดรที่เวทีอตก3 3ฟอร์มหลังนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่ว่าชนะ1ไฟต์แล้วก็เสมอไป2ไฟต์เลยนะครับ เทียบกันที่ฟอร์มนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่คี่สูสีนะครับแต่ว่า2ไฟต์สุดท้ายดูว่าทางด้านฝ่ายแดงจรวดศึกโชว์ฟอร์มไว้สวยกว่านะครับเพราะว่าชนะคะแนนคู่ต่อสู้มาทั้ง2ไฟต์นะครับส่วน2ไฟต์สุดท้ายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินธงสยามนะครับเสมอมาทั้ง2ไฟต์เลยนะครับเทียบกัน2ไฟต์สุดท้ายดูว่าทางด้านฝ่ายแดงจรวดศึกนะครับเกียรตินาวีน่าจะฟอร์มดูดีกว่านะครับเทียบกันสรีระส่วนสูงก็ใกล้เคียงกันนะครับเป็นมวยสไตล์คล้ายๆกันเลยนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเป็นมวยซ้ายเหมือนกันนะครับแล้วก็ฟอร์มนี้ก็ใกล้เคียงกันไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบไม่แตกต่างมากนะครับแต่ดูว่า2ไฟต์สุดท้ายของทางด้านฝ่ายแดงนะครับจรวดศึกก็ดูว่าทำได้ดีกว่านะครับดูว่าทำได้ดีกว่านิดๆแต่เทียบกันที่3ฟอร์มนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับวันนี้เปรียบเทียบไปแล้วนะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับจรวดศึกเกียรตินาวีนะครับ2ไฟต์สุดท้ายโชว์ฟอร์มไว้สวยนะครับเข้าตาเลยนะครับชนะเพชรกาฟิลชนะไผ่แดงนะครับดูว่า2ไฟต์สุดท้ายโชว์ไว้ฟอร์มไว้สวยเข้าตาเลยนะครับวันนี้ก็น่าจะเฉือนชนะคะแนนรุ่นน้องอย่างธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์นะครับไปได้แบบสนุกคู่คี่เลยนะครับคู่เอกศึกมวยดีวิถีไทยประจำวันอาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคม 2565 ในวันนี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับจรวดศึกเกียรตินาวีครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด -19 ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับต้องตั้งการ์ดขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ